สวัสดีครับพบกับนัท19ศรีปกรณ์รถมือสองที่คุณวางใจกับช่วงรถเด่นเย็นนี้กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะคลิปนี้ใครตามหา SUV อยากได้รถ SUV เท่ๆแต่งบมีจำกัดวันนี้บอกเลยว่าน่าสนใจจริงๆนะฮะเพราะว่าวันนี้ราคาลงมาจากป้ายแดงเกินครึ่งแล้วนะฮะขอต้อนรับทุกท่านพบกับ 2017 Honda CRV Gen ที่ 5 เบนซิน 2.4e Auto ใหม่ 170,000 กิโลเมตร Honda CRV นะสุดยอดรถ SUV ขวัญใจพ่อบ้านแม่บ้านครับวันนี้ใครตามหา Gen 5 อยู่ฮะแนะนำคันนี้เลย 2017 Honda CRV Gen ที่ 5 เบนซิน 2.4e ใหม่ 170,000 กิโลเมตรก็ตามสไตล์รถใหญ่นะคันนี้ไมล์อาจจะสูงนิดนึงแต่ว่าได้รถบ้านมือแรกมือเดียวครับแล้วดูแลรถดีมากๆเข้าศูนย์ตลอดเรื่องการดูแลไม่ต้องห่วงนะครับยังใช้ได้อีกยาวๆฮะเป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ 2.4e ขับ 2 ล้อเบนซินรถใหม่ป้ายแดง 1,399,000 บาทบอกเลยช่วงท้ายราคาลงมาวันนี้ถูกเกินครึ่งแล้วเพราะฉะนั้นใครที่อยากได้ SUV เท่ๆที่ทรงยังหล่อในขณะที่งบมีจำกัดน่าสนใจมากๆอ่ะรับประกันโครงสร้างเหมือนเดิมไม่มีชนหนักไม่มีตัดต่อไม่มีพลิกคว่ำไม่มีน้ำท่วมเลขไมล์แท้ๆ 170,000 กิโลเมตรรับประกันซื้อคืนเต็มราคาครับเรื่องชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อน้ำท่วมไม่มีแน่นอนนะแต่ก็ตามเลขไมล์เพราะคันนี้เขาวิ่งต่างจังหวัดเยอะนะเพราะฉะนั้นตอนเข้ามาต้องบอกว่ารอยขนแมวสะเก็ดหินเยอะแยะรอบคันเต็มไปหมดวันนี้ก็เลยจำเป็นต้องเก็บสีให้รอบคันเรียบร้อยยกเว้นหลังคาขัดให้อย่างเดียวนะอ่ะมาดูพร้อมกันเลยฮะกระจังหน้าฮะเป็นโครเมียมใหญ่ๆแบบนี้เลยโลโก้มาใหญ่เต็มฝ่ามือสวยๆเด่นๆด้านล่างเป็นสีดำเงาเท่ๆโคมไฟหน้านะครับ เป็น Full LED เลยนะฮะรุ่นนี้แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นได้ไฟหน้า Full LED มาพร้อมกับไฟ Daytime LED โคมไฟนะครับ ตอนเข้ามาเหลืองๆนิดหน่อยอันนี้ล้างและขัดให้แล้วอ่ะก็ใช้ได้นะตามเลขไมล์ 170,000ก็มีเหลืองมีหมองกันบ้างอันนี้ขัดแล้วนะก็ถือว่าใสอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกให้นะครับตามสเปคโรงงานคิ้วโครเมียมยังสวยดูดีใช้ได้ชายล่งชายล่างนะฮะ บางส่วนเป็นสะเก็ดหินก็นิดหน่อยนะอาจจะไม่ได้เก็บให้นะครับก็อะไรที่เล็กน้อยอาจจะไม่ได้เก็บให้นะแต่ว่าสีตัวที่เป็นสีดำอันนี้เราเก็บให้รอบคันเลยนะครับด้านล่างโครเมียมสวยไฟตัดหมอกเรียบร้อยไฟหน้ายังสวยใสขัดขึ้นมาและยังดูดีมากๆสีสันนะครับเราเก็บให้รอบคันเลยนะครับเพราะว่าขนแมวสะเก็ดหินกระจัดกระจายหลายจุดรอบคัน สีที่ท่านเห็นนี้คือเก็บสีให้แล้วนะฮะออกแดดก็สวยงามเปล่งปลั่งเป็นประกายใช้ได้นะครับ กันชนก็เรียบร้อยนะครับเก็บให้สวยงามเพราะฉะนั้นคันนี้เราจะได้สีดำที่สวยเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันตลอดทั้งคันเลยนะครับภาพรวมแถบขวานะฮะสีสันอย่างที่เรียนเราเก็บให้ พร้อมกันนะเพราะฉะนั้นสีแถบนี้ก็สวยเนียนเป็นเนื้อเป็นโทนเดียวกันเลยนะครับข้อปลายยังบาง ใช้ได้นะยังอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานใช้ได้ ชายล่างของเดิมโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรนะครับเป็นงานพลาสติกผสมกับโครเมียมก็ยังดูดีมือจับได้ Smart Entry ด้วยเจ้าของเดิมให้ฟิล์มมาเรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวให้ด้วยนะส่วนหลังคานี่ไม่ได้ทำสีนะฮะขัดให้อย่างเดียวเพราะว่าดูแล้วก็ริ้วรอยไม่เยอะมากนะครับเสาอากาศครีบฉลามนะฮะดิสเบรก4ล้อหน้าหลังแล้วก็แม็กเดิมไม่ได้ยุ่งอะไรนะฮะเป็นแม็กสเปคเดิมโรงงานเลยหน้าเงาร่องดำโดยรวมใช้ได้นะครับยังดูดี อาจจะมีถลอกบ้างเบาๆตามขอบก็ปล่อยไปตามธรรมชาติไม่ต้องไปยุ่งอะไรยางเดิมตอนเข้ามาไม่ค่อยสวยเพราะว่าค่อนข้างโลนอันนี้เพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อวานนะครับ เป็นยางใหม่4เส้นจาก Maxxis Bravo HP เบอร์ 22565 R17 เป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นเพิ่งลงพื้นเมื่อวานโอ้โหใครได้ไปคุ้มๆเลยนะครับใช้กันได้ยาวๆ5ปีสบายๆซุ้มล้อสวยงามไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมนะครับล้อหลังก็ดิสเบรกนะครับเนื้อแม็กด้านหลังก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ไม่มีถลอกอะไรรุนแรงยางผมเปลี่ยนให้เมื่อวานเลย ปี 2023 จาก Maxxis ยางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นใครได้ไปคุ้มมากๆใช้กันยาวๆซุ้มล้อเดิมๆสวยๆไม่มีชนหนักหรือน้ำท่วมอะไรนะครับ โครงสร้างกันต่อเปิดมาแล้วประตูหลังขวาสติกเกอร์อยู่ดีไม่มีงัดแงะแกะเก่าเม็ดอาร์คด้านหลังสวยงามอยู่ครบซอกประตูด้านในสวยๆแห้งๆเดิมๆไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำอะไร เสากลางขวาเม็ดอาร์คอยู่ครบด้านในซอกด้านในน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะครับสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเลยสติกเกอร์อยู่ครบทุกแผ่นทุกจุดสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดเสาหน้าขวาคนขับฮะเม็ดอาร์คสวยงา ม ซอกด้านในสวยแห้งเดิมใสจากโรงงานเลยนะครับคันนี้ด้านหลังก็จะมีสปอยเลอร์มาให้ในตัวพร้อมไฟเบรกนะครับ กระจกเดิมของ Honda นะฮะไฟท้ายซ้ายสวยใช้ได้ฝากระโปรงท้ายก็เก็บให้นะฮะเพราะว่ามีรอยขนแมวเยอะ ไฟท้ายฝั่งขวาก็เรียบร้อยกันชนเก็บให้นี่ตอนนี้สีเนียนใสเป็นเนื้อเดียวกันเลยชายร่างรุ่นนี้จะเป็นงานพลาสติกนะฮะอันนี้ของเดิมโรงงานเซ็นเซอร์หลังมีให้ ฝั่งนี้กันชนเรียบร้อยได้ฝาท้ายไฟฟ้าด้วยนะครับรุ่นนี้ได้ฝาท้ายไฟฟ้า แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ได้ฝาท้ายไฟฟ้ามีกล้องมองหลังให้ ด้านหลังนะครับรุ่นนี้ไฟท้ายโคมเขาจะบังมิดเลยเราต้องดูตะเข็บด้านบนเอาว่าตะเข็บเดิมแห้งสนิท น็อตด้านข้างนะเดิมๆไม่มีถอดไม่มีขยับเม็ดอาร์คสวยงามสองฝั่งตะเข็บซ้ายขวาแห้งสนิท ฝากระโปรงน็อตเดิมไม่มีถอดไม่มีขยับอะไรนะฮะฝาท้ายเดิมๆโรงงานแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะนะเดิมๆโรงงานใช้ได้ แห้งๆสวยๆเลยภาพรวมแถบซ้ายอย่างที่เรียนเราเก็บสีให้รอบคันเพราะฉะนั้นวันนี้สีคันนี้จะ เสมอกันนะเนียนเป็นเนื้อเดียวกันไม่มีเพี้ยนแน่นอนนะ ข้อปลายยังบางใสใช้ได้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะฮะชายล่างงานพลาสติกของเดิมโรงงานไม่ได้ยุ่งอะไรเพราะว่ายังดูดีมือจับ Smart Entry ซ้ายขวาเจ้าของเดิมให้ฟิล์มมาเรียบร้อยกระจกข้างสีเดียวกับตัวรถมีไฟเลี้ยวเท่ๆล้อแม็กหน้าซ้ายก็สวยสมบูรณ์ใช้ได้ นะไม่มีริ้วรอยอะไรใหญ่โตยางแม็กซิสเพิ่งเปลี่ยนให้เมื่อวานครับปี 2023 ดอกเต็มๆแน่นอนเป็นยางใหม่แกะกล่องทั้ง4เส้นซุ้มล้อเดิมๆสวยๆไม่มีชนหรือน้ำท่วมอะไรล้อหลังซ้ายก็สวยนะครับ4ล้อสภาพสวยใกล้เคียงกันหมดเลยนะ ยางใหม่4เส้นจาก Maxxis ฮะเพิ่งเปลี่ยนให้ปี 2023 ดอกเต็มๆใช้กันได้ยาวๆซุ้มล้อสวยๆเดิมๆใสๆไม่มีชนหนักประตูหลังซ้ายเปิดมาแล้วสติกเกอร์อยู่ครบนะฮะเรียบเนียนสวยงาม เม็ดอาร์คอยู่ครบสวยงามเสากลางซ้ายเม็ดอาร์คสวยงามด้านล่างสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดนะฮะซอกในน็อตเดิมทุกตัวไม่มีขยับอะไรสติกเกอร์อยู่ครบแผ่นเพจรุ่นนี้อยู่ซ้ายผลิตและประกอบประเทศไทยเครื่องยนต์ K24V 3201049 ตัวถัง MRHRW ลงท้ายด้วย P100337 นะฮะ เสาหน้าซ้ายนะฮะเม็ดอาร์คสวยงา มตลอดทั้งแนวนะซอกในเดิมหมดเลยนะฮะ ภาษีต่อแล้วขอบคุณเจ้าของเดิมมากหมดสิงหาปีหน้าครับผมใช้กันยาวๆ กระจกเดิมของ Honda นะฮะเดี๋ยวไปดูเครื่องยนต์กันไปมาดูเครื่องกันเลยนะฮะคันนี้ไมล์อาจจะเยอะนิดนึงแต่ว่าเจ้าของเนี่ยดูแลรถดีมากครับเข้าศูนย์ตลอดถ่ายของเหลวเช็คระยะอะไรไม่มีหลุดไม่มีขาดเลยนะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 2.4 ลิตรนะฮะ 173 แรงม้าเกียร์ CVT เติมได้ถึง E85 อัตราสิ้นเปลืองก็ประมาณ 12.5 โลลิตรนะครับเป็นรุ่นขับ 2 ล้อตัวเริ่มต้นได้รถมือแรกมือเดียวครับโครงสร้างเดิมๆหมดเลยรุ่นนี้อาจจะดูยากนะพลาสติกเขาบังมิดเลยดูเบ้าโช้คเลยละกันนะฮะแห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามแต้มสีหัวน็อตยังอยู่ดีมีเบรก ABS ให้ด้วยซับในอาจจะงกกันมันดูยากนิดนึงนะอาจจะดูตรงนี้ละกันผิวพรรณแห้งๆนะครับใสๆชัดซีมองลงไปผิวพรรณแห้งๆเดิมๆโรงงานคันหน้ารุ่นนี้เป็นพลาสติกดำนะฮะ marking แต้มสี จุดหัวน็อตยังอยู่ดีนะครับ ฝั่งซ้ายก็ดูเบ้าโช้คละกันนะ แห้งสนิทเม็ดอาร์คสวยงามแบตเตอรี่ถ้าเกิน6เดือนเปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยถ้าไม่เกิน6เดือนไปตามนี้นะครับ แก้มซ้ายก็อาจจะดูยากดูตรงนี้ละกันฝั่งนี้แห้งสนิทนะฮะ แล้วก็ดูฝากระโปรงก็ได้น็อตเดิมไม่เคยถอดไม่เคยพ่นไม่เคยขยับนะฮะด้านใต้รูกลมคมกริบสติกเกอร์เนียนทุกแผ่นกันร้อนยังสวยรูกลมคมกริบ รูกลมคมกริบแนวซิลิโคนเดินตรงเป๊ะสวยงามผิวพรรณแห้งสนิทสติกเกอร์เรียบเนียนทุกแผ่นทุกจุดน็อตฝากระโปรงเดิมหมดทุกตัวไม่เคยถอดแถมเลขเครื่องให้นิดหน่อยละกันมองเห็นอยู่ K24 ลงท้ายด้วย 3201049 นะฮะ สภาพเครื่องถือว่ายังใสมากนะฮะดูแลรถดีมากเลยเดี๋ยวไปดูภายนอกโดยสารกันปะแม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นแต่ยังได้เบาะไฟฟ้านะฮะแล้วเบาะหนังนี่ก็เป็นของเดิมโรงงานหมดทุกชิ้นเลยเป็นเบาะหนังแท้นะฮะ แม้ว่าไมล์จะ170,000ก็จริงนะฮะแต่ว่าดูแลรถได้ค่อนข้างดีแต่ถ้าจะไปเทียบกับรถไมล์น้อยๆก็อาจจะไม่ขนาดนั้นนะเพราะฉะนั้นมีเหี่ยวมีย่นมีถลอกบ้างนิดๆหน่อยๆแต่โดยรวมแล้วฟอกขึ้นมาแล้วก็ถือว่ายังสวยนะครับได้หนังเดิมชุดเดิมจากโรงงานนะครับแผงประตูก็ใช้ได้นะฮะฟอกขึ้นมาแล้วยังดูดีมากเลย นะครับยังสวยมีลำโพง tweeter ให้นะ วัสดุต่างๆดูแล้วใช้ค่อนข้างรักษานะฮะแม้ว่าจะวิ่งเยอะจริงฟิล์ม 3M เจ้าของเดิมไม่มาขอบคุณมากนะฮะ เบาะด้านหลังเป็นยังไงแผงหลังขวาก็ยังดูดีนะเขาดูแลรถดีนะครับวิ่งทางไกลเป็นหลักนะไมล์อาจจะเยอะนิดหนึ่งฟิล์ม 3M ยังสวยมีแอร์หลังด้วย นะมี USB ด้านหลังให้อีก2สะดวกสบายนะฮะ เบาะแถวกลางนะฮะ ก็ตามเลขไมล์170,000นะฮะมันก็อาจจะไม่ได้เป๊ะเท่ารถไมล์น้อยแต่ว่าฟอกขึ้นมาแล้วใช้ได้นะถือว่ายังดูดีมากเลย นะถ้าเทียบกับเลขไมล์ถือว่ายังสวยอะนะหัวหมอน3ตำแหน่งรูติดตั้งคาร์ซีท ISOFIX มีให้ตรงกลางที่เท้าแขนมีร่องวางแก้วน้ำให้แล้วก็ตัวเบาะเลื่อนได้ไหมเนี่ยเดี๋ยวขอดูก่อนเลื่อนได้นิดหน่อยโอเคเยี่ยม แล้วก็พับได้นะฮะ60-40 แบบนี้พับตรงนี้ใช่ไหมตึ๊บด้านหลังก็มีเบาะแถว3นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่น7ที่นั่ง นะครับก็วัสดุเบาะเนื้อเบาะอะไรด้านหลังยังสวยมากนะครับแผงด้านหลังเป็นงานพลาสติกสีดำนะฮะมีริ้วมีรอยจากการขนของบ้างเบาๆนิดหน่อยนิดหน่อยตามสไตล์รถท่องเที่ยวมีกันบ้างด้านหลังมีไฟมาให้ด้วย แล้วก็มีถาดรองจากเจ้าของเดิมให้มาขอบคุณมากนะฮะพรมด้านล่างก็ยังสวยนะฮะ มีล้ออะไหล่ให้ด้วยนะครับ ด้านหลังรุ่นนี้จะบุไอตัวผ้ามานะมันอาจจะดูด้านในไม่ได้พลาสติก ใช้ได้มีริ้วมีรอยบ้างนะตามสไตล์รถท่องเที่ยวมีกันบ้างด้านหลังจะมีแอร์เพดานมาให้ในแบบ เหมือนถาดขนมครก <laughs> ตลกดีนะฮะก็เป็นดีไซน์ของเขาปรับความแรงอะไรได้เองด้วยนะฮะเนื้อเบาะด้านหลังสวยเลย นะครับเบาะแถว3เนื้อเบาะยังสวยมากนะครับแล้วก็พับได้ แบบไหนเดี๋ยวดูก่อนพับราบได้นะครับ แยก 50-50 แต่ว่าจะต้องไปเฉลี่ยพื้นที่กับไอตัวเบาะกลางนะฮะแบบนี้นะพับราบลงมาได้ นะก็เพิ่มพื้นที่ด้านหลังไว้เก็บของได้วัสดุด้านหลังงานพลาสติก มีรอยบ้างเบาๆนิดหน่อย นะฝั่งขวาโอเครอยไม่เยอะนะเพดานยังสวยมากนะครับด้านหลังวิธีการเอาล้ออะไหล่ออกมาอาจจะลำบากลำบนนิดนึงนะฮะคือต้องพับเบาะหลาย step แล้วก็ยกอย่างนี้ครับ แม่แรงอุปกรณ์ต่างๆมีให้ครบครันล้อกระทะมีให้นะฮะเฮ้ยล้อแม็กล้ออะไหล่เป็นล้อแม็กนะฮะมีให้เรียบร้อยนะครับมาต่อด้านหลังซ้ายนะฮะเปิดมาแล้วแผงหลังซ้ายก็ยังดูดีใช้ได้ยังสวยฟิล์ม 3M ก็ยังสวยตัวเบาะแถวกลางนะครับเนื้อเดิมโรงงานหมด เลื่อนได้นิดหน่อยนะครับฟอกขึ้นมาแล้วจัดว่ายังดูดีมากๆนะครับ นะฮะ ก็สวยนะครับ แต่ก็อาจจะไม่เป๊ะเท่ารถไมล์น้อยนะฮะอันนี้ไมล์เขาล้นก็อาจจะ เหลือเบาะมีริ้วมีรอยบ้างนะแต่โดยรวมยังใช้ได้นะยังสวยมากนะครับประตู หน้าซ้ายก็ใช้ได้นะฮะสวย ใสดูดีนะครับฟิล์ม 3M ยังสวยเบาะจะเป็นเบาะไฟฟ้าคนขับ1ตัวนะฮะฝั่งนี้เป็นเบาะธรรมดา ได้หนังแท้เนื้อเดิมจากโรงงานฟอกขึ้นมายังสวยดูดีนะครับเดี๋ยวไปลองขับกันกุญแจเป็นแบบนี้ กุญแจสำรองมีให้ เป็นปุ่ม start นะครับ start ขึ้นมาแล้วไมล์ 170,000 โลนะครับ กับอายุรถ6 ปี 6 ปีก็ตก 20,000 กว่าโลต่อปีนะครับก็ อันนี้เป็นรถใหญ่เจ้าของเดิมก็ออกต่างจังหวัดบ่อยอาจจะวิ่งเยอะนิดหนึ่ง เปิดแอร์ก่อน แล้วก็ปิดฝาท้ายก่อนนะฮะ รุ่นนี้จะมีฝาท้ายไฟฟ้าให้ปุ๊บนี่แบบนี้ โอเคเรียบร้อย แอร์ดิจิตอลนะครับ ปรับความแรงได้ 7 ระดับอุณหภูมิแบบดิจิตอลมีแอร์ออโต้ให้นะครับ ปรับทิศทางดิจิตอลมีให้โอเค คอนโซลด้านหน้ามาด้วยวัสดุนุ่มๆ แบบ soft touch สีดำ โดยรวมถือว่ายังเนียนใช้ได้นะ ยังสวยดูดี ถุงลมด้านหน้า 4 ใบที่เบาะอีก 2 เป็น 6 ด้านหลังอีก 2 8 ถุงลม 8 ลูกเลยนะครับ หน้าจอนะฮะตัว E จอจะให้มาไม่ใหญ่เป็นจอเล็กๆนะ มีภาษาไทยให้ รู้สึกจะสัมผัสไม่ได้นะถ้าไม่ใช่ตัวท็อป อันนี้ตัวเริ่มต้นนะ ก็จะเป็นจอ command มีภาษาไทยแต่กดไม่ได้นะแต่มี USB Bluetooth เนี่ยมีนะครับ ต่อโทรศัพท์ได้เล่นเพลงจากมือถือได้นะฮะโอเค เครื่องเสียงของเดิมติดรถมา เดี๋ยวดูก่อนยังเป็นไง ปั๊บอันนี้ปรับ
ผ่านดินกินหญ้า
โอเคยังใช้ได้นะฮะ ด้านล่างเกียร์นะครับ เกียร์ CVT หัวเกียร์คันเกียร์คอนโซลเกียร์ก็ยังสวยดูดีใช้ได้นะครับ มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold มีโหมดการขับขี่แบบประหยัดด้วยนะครับ ด้านล่างมี power outlet นะเจ้าของเดิมแถมกล้องหน้ามาให้แล้วขอบคุณมากไปตามนี้เลยนะฮะ มีร่องวางแก้วน้ำให้ตรงกลางอีก 2 ร่องนะ แล้วก็ที่เท้าแขนจะเป็นหนังนุ่มๆเลื่อนได้นิดหน่อย ด้านในเก๊ะเก็บของให้มาก็ถือว่าค่อนข้างใหญ่เลยนะ มีพอร์ตอีก 3 พอร์ต USB AUX Power Outlet นะครับ แล้วก็มี Cruise Control ให้นะครับ มี Multi Function เพิ่มลดเสียง มีให้โลโก้ยังสวย วัสดุก็ยังใช้ได้นะฮะ ก็ถือว่าดูแลรถได้ดีนะครับ ดูแลรถได้ดีมากนะครับปรับทิศทางได้ 4 ขึ้นลงเดินหน้าถอยหลังโอเค ครบ กระจกไฟฟ้านี่รู้สึกได้ออโต้หมดเลยทั้ง 4 บานเยี่ยม ดีมากอันนี้ผมชอบ เซ็นทรัลล็อกมีกระจกข้างปรับไฟฟ้าแล้วก็พับไฟฟ้านะฮะ ปรับองศาไฟหน้าสูงต่ำได้ มีระบบควบคุมการทรงตัว โอเค เยี่ยม กระจกมองหลังตัดแสงสะท้อนด้วยการโยก ด้านบนมีช่องเก็บแว่นให้ มีไฟเพดานเป็นหลอด LED ด้านหลังมีอีกคู่หนึ่งโอเค ที่บังแดดเป็นสีเทานะ มีกระจกแต่งหน้าให้ โอเค ฝั่งซ้ายก็มีให้เพดานเป็นสีเทา ก็ยังใช้ได้นะครับ แม้ว่าจะวิ่งไมล์170,000แต่ก็ถือว่าดูแลรถดีนะครับ ดูแลรถดี โอเค เจ้าของเดิมทำอะไรไปครับเนี่ย BG Honda Group ล่าสุดเข้าไปเมื่อ157,000เมื่อต้นปีนี้เอง มีนาคม ครั้งต่อไป167,000เกินแล้วอันนี้เกินระยะแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวก่อนออกรถเข้า ฮอนด้ากระพึกให้ ล่าสุดเปลี่ยนน้ำมันกรองน้ำมันเครื่องนะครับเปลี่ยนน้ำมันเกียร์แล้วนะฮะ คันนี้เขาเพิ่งเปลี่ยนน้ำมันเกียร์มาเมื่อมีนานี่เองนะเนี่ยน้ำมันเกียร์เปลี่ยนมาแล้วเพราะนั้นไปตามนี้เลยจะมีรอบนี้ก็แค่น้ำมันเครื่องไส้กรองแล้วกันนะครับซ้ายมือเก๊ะมาแฟ้มมีให้นะครับตอนนี้ได้มือเดียวนะครับ ได้มือแรกมือเดียว นะ ปั๊บคู่มือโอ้โหมาเล่มเบอเริ่มเลยนะฮะคู่มือมาเล่มเบอเริ่มเบอเทิม สมุดเช็คระยะมีให้ด้วยนะ มาดูกันเลยออกรถพฤษภาคมนะฮะ 2017 นะครับเป็นตัวล็อตแรกๆเลยของโฉม Gen 5 นะฮะ พระนคร ฮอนด้าเครื่องยนต์ K24 นะฮะลงท้ายด้วย 3201049 เป็นตัว 2.4E นะสีดำมุก Crystal Black Pearl นะฮะ เลขตัวถัง MRHRW ลงท้ายด้วย P1000337 นะครับ ผู้หญิงขับมือแรกมือเดียว นะครับนี่ดูแลรถดี นะล่าสุดตรงกันกับใบนี้เลยนะเมื่อมีนาเพิ่งเข้ามาถ่ายน้ำมันเกียร์เรียบร้อยแล้ว นะฮะนี่นะครับ ใช้เยอะแต่ดูแลรถดีก็โอเคนะ มีประกันเหลือไหมเนี่ยมีประกันเหลือด้วยพี่น้องขอบคุณมากของเมืองไทยประกันภัยชั้นหนึ่งนะไม่ระบุผู้ขับขี่ หมดอีกทีปีหน้าใช้กันยาวๆ พฤษภาคมปี67นะครับ เบี้ยชั้น 18,000 กว่าอันนี้เจ้าของเดิมแถมให้ขอบคุณมาก นะไปตามนี้เลยสำเนารถคันนี้มือเดียวฮะผ่อนกับ TTB ตอนนี้เป็นชื่อเจ้าของ คนเดียวนี่แหละอ่ะ ปี 2017 นะจ๊ะ โมเดลปี 2017 นะครับป้ายกรุงเทพ 5010 นะสีดำเดิมโรงงานเลขตัวถัง MRHRWP ลงท้ายด้วย P100337 เครื่องยนต์ K24V 53201049 เบนซิน 4 สูบ 2.4 ลิตร 173 แรงม้า ไปลองขับกัน กล้องหลังมีให้ด้วย ตามสเปคโรงงานอาจจะ จอเล็กๆนะแต่มีก็ยังดีขอบคุณมากแล้วรู้สึกจะเป็น เลือกมุมมองได้ไหม ได้ปะ ได้ไหมได้นิดหน่อยได้3มุมมองเหมือนกันนะแต่แป้นกดไม่ได้ต้องกดตรงนี้เอานี่เลนส์วายเลนจากด้านบนเลนปกติโอเคใช้ได้นะครับ ถอยไปก่อน นะ ถอยไปก่อนปั๊บ ถอยไปเลยนะครับ โอเค เครื่อง173แรงม้านะครับเหลือแน่นอนนะฮะ ขับต่างจังหวัดสนุกโอ้พุ่งใช้ได้เลย พื้นที่การลองอาจจะไม่เยอะเบรกก็ยังดีนะช่วงล่างยังแน่นยังนุ่มใช้ได้เครื่องนิ่งเงียบเดินเรียบแอร์เย็นสบายห้องโดยสารกว้างนั่งสบายครับปลอดโปร่งเป็นรถที่เหมาะสำหรับ รถครอบครัวนะใช้ส่วนตัวใช้ท่องเที่ยวใช้ขนของได้หมดเลยนั่งกันได้7คนนะแต่แถวหลังนี่แนะนำว่าเด็กนั่งก็พอผู้ใหญ่นั่งน่าจะไม่ไหว นะครับเบาะตัวเล็กนะครับ แต่ถ้านั่งกัน5คนนี่สบายเลยขนของกันให้พอใจนะครับ อ่ะวงเลี้ยวกันหน่อย พวงมาลัยก็โอเคนะครับแน่นๆ firm ๆกระชับจับแล้วมั่นใจดีวงเลี้ยวก็ยังแคบด้วยนะ ดีเรื่องความคล่องตัวยังใช้ได้ โอ้ถือว่า เป็นรถที่น่าสนใจมากๆนะครับ แม้ว่าจะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงนะแต่ได้รถบ้านมือเดียวเลยแล้วดูแลรถดีมากครับเจ้าของเดิมแล้วราคาบอกเลยฮะ จากป้ายแดงวันนี้ลงมาถูกเกินครึ่งแล้วนะฮะในขณะที่ทรงรถนี่ยังหล่อมากยังดูร่วมสมัยเดี๋ยวไปฟังราคากันเลยฮะไปCRV นะวันนี้ได้ Gen 5 เลย 2017 นะเป็นตัวเริ่มต้นก็จริงแต่ต้องบอกเลยว่าราคาวันนี้ลงมาถูกมากๆเลยนะฮะคันนี้ตัวเริ่มต้นของเบนซินรถใหม่ป้ายแดง 1,399,000 บาทใช้ไป 6 ปีนะฮะกับไมล์แท้ๆ 170,000 กิโลเมตรก็ตกปีละ 20,000 กว่าอาจจะสูงนิดนึงนะก็ตามสไตล์รถใหญ่คันนี้เขาวิ่งทางไกลเป็นประจำแต่ดูแลรถดีเหมือนเดิมและราคาวันนี้ฮะถูกลงมาเกินครึ่งแล้วนะฮะวันนี้ปกติ Walk in ราคาหน้าร้านเราขาย 719,000 บาทพิเศษกันไปเลยสำหรับคนดูคลิปนี้ซื้อเงินสดก็ได้จัดไฟแนนซ์ก็ดีราคาพิเศษลดให้เลยเหลือเพียง 699,000 บาทเครดิตดีฟรีดาวน์ออกรถ0 บาทได้เหมือนเดิมนะฮะโอ้โหราคาเร้าใจมากๆเลยเพราะวันนี้ลงมาถูกเกินครึ่งแล้วแล้วนี่ CRV Gen 5 นะท่านผู้ชมโฉมนี่ถือว่ายังหล่อมากๆเลยได้สีดำได้รถบ้านมือแรกมือเดียวด้วยนะฮะและที่สำคัญยังมี warranty ให้เหมือนเดิมครับรับประกันเครื่องยนต์เกียร์กล่อง ECU และอะไหล่กว่า 179 รายการให้นานสูงสุด 1 ปีหรือ 20,000 กิโลเมตรพร้อมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินฟรี 24 ชั่วโมงและเดี๋ยวก่อนออกรถครับผมจะเอารถเข้าศูนย์ Honda เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เปลี่ยนไส้กรองให้ฟรี น้ำมันเต็มถังให้ฟรีแบตเตอรี่เปลี่ยนลูกใหม่ให้ฟรีเติมลมยางไนโตรเจนให้ฟรีทำกล้องหน้ารถความคมชัดระดับ Full HD ให้ฟรีทำความสะอาดและรมควันฆ่าเชื้อโรคก่อนส่งมอบเช่นเคย CRV Gen 5 ครับท่านผู้ชมสีดำมือแรกมือเดียวฮะ ราคานี้ต้องวิ่งแล้วรีบ add ไลน์มาได้เลยด้านล่าง ID Line @19sp ค้นหาแผนที่ของเราได้ง่ายๆ เข้าไปที่ Google แบบพิมพ์ 19 ศรีปกรณ์เราอยู่ถนนกัลปพฤกษ์เปิดบริการทุกวัน ถ้าต้องการเดินทางมาดูรถโดยรถไฟฟ้า BTS ให้ลงที่สถานีวุฒากาศประตู 2 แล้วโทรหาทีมงานฝ่ายขาย เดี๋ยวมีทีมงานไปรับไปส่งให้ถึงสถานีฟรี 19 ศรีปกรณ์รับซื้อรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ราคาสูงมีรถเก่ามาแลกเปลี่ยนรถใหม่ได้ง่ายๆ ติดไฟแนนซ์ก็ขายได้ ปิดบัญชีให้รวดเร็วทันใจภายใน 1 นาที รถเด่นเย็นนี้คลิปหน้าจะถึงคิวของรถรุ่นไหนนั้น ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเราด้วยนะครับ วันนี้นัด 19 ศรีปกรณ์รถมือ2ที่คุณวางใจ ขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com